สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้าๆวันอังคารที่ 3 นะคะ ตุลาคม 2566 เนาะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอนนะคะ หุ้นมัดรวมเมื่อวานลาวสตาร์นะคะลาวพัฒนานะคะ ก็เข้า 6226 ตัวเจาะของแอนนะคะ แล้วก็ 98 เข้าเลขธูปเนาะเสียดายเลขธูปไม่ตามนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูของหุ้นมัดรวมดีกว่านะคะ หุ้นมัดรวมตอนเช้าเนาะตัวเด่น วันนี้อากาศแบบ ที่บ้านแอด หมอกลงเต็มเลย <laughs> โอเค หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ 967802 วิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ วันนี้จะให้ ฟัน 9 รอบเช้าแล้วก็ 6 รอบบ่ายนะคะ จับวินในตารางก็จะมี 9779 9889 7887 9009 6776 5665 1226 แล้วก็ 6116 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 66 99 66 77 นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 9779 9889 7887 9009 นะคะ โอเคเดี๋ยวประมาณ หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ จับตัวที่แอดไม่มา 02 ก็น่าจะมานะคะทุกคน 02 แต่ที่เน้นๆแอดก็เน้นเหมือนเดิมนะคะ วิ่งรูด 9 กับ 6 นะคะ ฟัน 9 รอบเช้า 6 รอบบ่าย หรือใครจะฟันทั้ง 2 รอบเลยก็ได้นะคะ ฟัน 9 กับ 6 ทั้ง 2 รอบเลยก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวย ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ ไปแล้วเด้อ